ครับ สวัสดีครับ รวมศิลป์พระสมเด็จนะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของหลักง่ายๆในการตรวจสอบหรือดูว่า ท่านใดมีพระสมเด็จเนี่ยจริงแท้หรือไม่ หรือ สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับ ทรัพย์สินของตัวเองเนี่ยได้จริงหรือเปล่า นั่นก็คือเป็นพระแท้หรือพระเก๊นะครับ แบบง่ายๆนะครับ ซึ่ง เราก็ดูที่เรื่องของ มือเส้นลายมือเนี่ยมันจะบอกเลยนะครับ ตอนนี้มันมี สุภาพสตรีหลายท่านเลยนะครับ โทรเข้ามาสอบถามนะฮะซึ่งมันมีตลอดนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของมิจฉาชีพเข้าไปโกหกว่าเนี่ยเธอ ฉันมีพระสมเด็จองค์หนึ่งสามารถสร้างมูลค่าได้มากมายมหาศาล แต่ตอนนี้ต้องไปทำตลาดก่อน อย่างงู้นอย่างนี้ ขอยืมเงินก่อนได้ไหม ขอเงินเธอก่อนได้ไหม มีตลอด มีตลอดนะฮะ ซึ่ง มิจฉาชีพเหล่านี้นะฮะมันก็จะมาอ้างว่าเนี่ยเขามีพระสมเด็จเธอ เพราะฉะนั้นเนี่ยขอยืมเงินเธอก่อนได้ไหมไปลงทุนไปสร้าง โปรแกรมเมอร์ เพื่อโปรโมทนะฮะหรือว่า ยืมเงินไป เข้ากลุ่มเข้าพวกกับพวกเซียนพระนะฮะเพื่อที่จะขายพระตัวเองเนี่ยมีตลอดทุกปีนะฮะสาวแก่แม่ม่ายคุณหญิงคุณนายเนี่ย ผมจะสอนเคล็ดลับให้นะครับ วิธีการดูว่า มิจฉาชีพเหล่านี้มีพระสมเด็จจริงหรือไม่นะครับ นะฮะ ให้ดูอย่างนี้นะครับ หลักของการดูพระสมเด็จนะครับ ซึ่ง ดูที่เนินพฤหัสนะฮะเนินพฤหัสเนี่ย นะฮะว่า เขามีพระสมเด็จก่อมูลค่าได้จริงไหมเนี่ยให้ดูที่สี่เหลี่ยมเนินพฤหัสจะมีรูปสี่เหลี่ยมเห็นไหมฮะ นะฮะจะให้ดูที่รูปสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วดูนะฮะ ถ้ามีรูปสี่เหลี่ยมเนี่ยแสดงว่ามี ของดีที่จะช่วยปกป้องคุ้มครองที่ค่อนข้าง พลิกชีวิตได้เลย นะฮะจะเห็นว่าเห็นไหมฮะจะมี ของผมนี่จะเป็นตะแลงแกงไม่รู้กี่สี่เหลี่ยมนะฮะเห็นไหมฮะเนี่ย ก็หมายถึงจำนวนเท่านั้นนะฮะมีเท่าไหร่ มันจะหมายถึงจำนวนนะอย่างที่สองให้ดู เครื่องหมาย Y เครื่องหมายตัว V นะครับ เครื่องหมายตัว V ที่ ระหว่างเนินพฤหัสกับเนินเสาร์ว่ามีตัว V ไหม ถ้ามีตัว V แบบเนี้ย แสดงว่า มีทรัพย์สินสมบัติก่อให้เกิดเป็นมรดกหรือมูลค่า นะฮะ ได้ นะฮะ แล้วก็มาดูตัว V ตัวที่เนินเสาร์ อันนี้คือวาสนาเส้นวาสนา นะฮะเส้นวาสนาที่ยาวจากเนินจันทร์ขึ้นมาเห็นไหมฮะ อันเนี้ย นะฮะเป็นเรื่องของวาสนา เสร็จแล้วก็มาดู ปลา นะฮะดูปลาที่เนินอาทิตย์ นะฮะเยอะหน่อยนะก็คือสามเหลี่ยมที่เนินพฤหัสหมายถึง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ก่อให้เกิดเป็นมรดก มูลค่า ของทรัพย์สินได้นะฮะ ว่าจำนวนเท่าไหร่ให้ดูที่ช่องสี่เหลี่ยม นะอาจจะไม่ใช่พระสมเด็จหรือว่าอาจจะเป็นพระอย่างอื่นซึ่งสามารถไปขายเป็นมูลค่าได้ ครับอย่างที่สองก็คือ เรื่องของ เส้นมูลสมบัติ นะฮะ แล้วก็เส้นวาสนาและก็ดู นะฮะการขายพระได้เนี่ย จะมีเรื่องของชื่อเสียง นะก็ดูที่โดมตัวนี้หรือว่ารูปปลา สิ่งที่สำคัญนะครับ นะฮะว่าพระที่มีเนี่ยสามารถขายได้หรือไม่เนี่ยให้ดูที่สามเหลี่ยมที่เนินพุธเนี่ย ถ้ามีสามเหลี่ยมที่เนินพุธเนี่ยอันนี้ให้ยืมตังค์ได้เลย นะฮะให้ยืมเงินได้เลย ไม่รู้แหละเขาอาจจะไม่มีพระแต่จะมีอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งซึ่งไปขายหรือสามารถก่อให้เกิดมูลค่าเนี่ยได้ให้ดูที่สามเหลี่ยมตัวนี้ นะฮะเสร็จแล้วผมเนี่ยก็จะมีไม่มากไม่ชัดเท่าไหร่ นะฮะจะมีไม่มากไม่ชัดเท่าไหร่ถ้าเอียงมาระดับต่ำเงี้ยอย่าไปซีเรียสนะฮะ มันก็ได้แหละครับแต่จะช่วยให้แค่ชีวิตเราเนี่ยนะฮะสามารถอยู่ได้แบบไม่อัตคัด นะฮะถ้าเป็นสามเหลี่ยมที่ต่ำลงมาก็คือขายได้แต่ว่า ถ้าเป็นไปในเชิงของบุญกุศลเนี่ย ขายเพื่อเป็นลักษณะจะเห็นว่าผมเนี่ยขายไม่แพง ไม่ได้เอากำไรอะไรมากมาย ถ้ามีสามเหลี่ยมตัวเนี้ยนะให้ทำเป็นลักษณะของรูปการกุศลการให้เนี่ยมันจะดีมันจะทำให้ชีวิตยั่งยืน นะฮะมีกินมีใช้ ตลอดถึงไม่มากแต่มันจะมีกินมีใช้ตลอดไม่เจ็บป่วย นะฮะถ้าทำเป็นลักษณะรูปของการกุศลเนี่ยการให้อย่าไปกินกำไรมากอย่าไปเอากำไรเยอะเนี่ย นะฮะ สุขภาพร่างกายเนี่ย สำคัญนะครับตัวนี้มันบอกถึงการที่สร้างบุญกุศลเพื่อให้สุขภาพเนี่ยมีอายุยืนยาวนานไม่เจ็บไม่ป่วยตายไม่ทรมานนะแต่ถ้ามีสามเหลี่ยมแบบนี้ท่านขายได้เลยจะขายยังไง ขายแบบพุทธพาณิชย์ขายเป็นพ่อค้าอะไรเนี่ยขายได้เลย นะฮะ นะบุญเก่าเยอะ เสร็จแล้วก็มาดู ตัวสุดท้ายก็คือ นี่ฮะสามเหลี่ยม ตัวเนี้ยมันจะบอกถึงเรื่องของ ลำบากยากจนข้นแค้นนะฮะแล้วก็ไปร่ำรวย ถ้ามันยาวขนาดนี้มันจะอยู่ที่อายุตั้งแต่ 42 45 เนี่ยนะฮะหมายถึงว่าตั้งแต่เด็กจะอัตคัดยากจนลำบากแล้วเสร็จเนี่ยมันก็จะไปรวยช่วงอายุ 42 45 อะไรเงี้ยแล้วก็ สบาย นะครับ แสดงว่าคนคนนี้ นะฮะที่มาเกาะแกะสาวแก่แม่ไม้ อะไรต่างๆเนี่ย อันเนี้ย นะน่าลงทุนได้ให้ดูที่สามเหลี่ยมกลางมือเนี่ย นะฮะ เสร็จแล้ว ก็มาดูเส้นชีวิตนะเห็นไหมเส้นชีวิต เส้นชีวิตตรงเนี้ย มีปลาหรือเปล่ามีรูปปลาอยู่หรือเปล่า มีรูปดอกบัวอยู่หรือเปล่า นะฮะ รูปดอกบัวนะฮะเป็นรูปดอกบัวเนี่ย ถ้ามีรูปดอกบัวที่เส้นปลายชีวิตอันเนี้ย เชื่อใจได้ สามารถที่จะ ไว้เนื้อเชื่อใจนะฮะเหมาะที่จะเป็นคู่ชีวิตคือ สาวแก่แม่ม่ายเหล่านี้กลัวว่าเมื่อแก่ไปแล้วเนี่ยจะทิ้งเราไหม ถ้าเขามีรูป ดอกบัวตรงเนี้ยแสดงว่า อยู่กันได้ยืนยาวนาน ไม่ทิ้ง แล้วยิ่งมี นะฮะ ยิ่งมีรูปปลา ทางด้านฝั่งนี้แสดงว่า นะฮะเส้นชีวิตเห็นไหมลากยาวมาแล้วมีรูปปลา หรือโดมอย่างนี้ เหมาะที่จะฝากผีฝากไข้กับบั้นปลายชีวิตของเราได้นะฮะมีกินมีใช้ไม่ต้องทีนี้ คำพูดที่เขาพูดกับเราเนี่ย ผมมีพระอย่างนี้นะพระสมเด็จสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มได้เนี่ยน่าเชื่อถือได้ไหมให้ดูที่เส้นนี้นะ เส้นเนี้ยเวลาที่ผมนำเสนอ เกี่ยวกับพระเครื่องเนี่ยจะเป็นแนววิทยาศาสตร์ นะแล้ววิทยาศาสตร์นี่จริงหรือไม่นะพูดจริงหรือเปล่าเนี่ยให้ดูที่เส้นนี้นะเห็นไหมจะเยอะมาก เสร็จแล้วมันก็จะมีรูปเกาะนั่นหมายถึงว่า พูดแล้วเนี่ย นะฮะเป็นเรื่องจริงก็จริงเป็นวิทยาศาสตร์ก็จริงแต่ว่าจะไม่ก่อให้เกิดมูลค่า ก็คือ ไม่สามารถที่ไปโกหกเพื่อที่จะขายเขาได้ นะพูดเนี่ยมันเป็นความจริงแต่ว่าไม่สามารถที่จะสร้าง นะฮะเป็นมูลค่าเป็นเงินเป็นทองอะไรได้เพราะฉะนั้นมันก็ทำให้ผมรู้หลักว่าเฮ้ยกูไม่ต้องไปขาย เขาหรอกนะฮะให้เขารู้เรื่องว่ามันจริงมันแท้อย่างไร ดีกว่ามันจะได้บุญเอาเป็นบุญดีกว่า นะเอาเป็นบุญดีกว่ามันจะดีนะครับ สรุปก็คือให้ดูที่ลายมือแล้วก็ดูเส้นต่างๆอย่างที่ผมบอกเนี่ยแล้วท่านก็ไปพิจารณาว่าจะเชื่อดีหรือไม่เชื่อดีนะหลายท่านนะครับไม่ต้องมานะครับผมไม่มีเวลาว่างหรอกนะครับหลายท่านอยากจะเข้ามาขอคำชี้แนะปรึกษา ให้เอาอย่างเนี้ยไปดูนะดูว่ามีเส้นตารางไหมตะแลงแกงไหมนะบางคนบอกว่า เนี่ยก็มาบอกฉันว่ามีพระอยู่ 3-4 องค์เนี่ยของพ่อแม่เนี่ยไปขายได้มูลค่าเพิ่มแต่ตอนนี้ขอยืมเงินไปลงทุนก่อนได้ไหมเนี่ย อันนี้ให้ดูตรงนี้นะ แล้วก็ดูว่ามีเส้นสมบัติจริงไหม นะฮะ แล้ว อีกอันหนึ่งลืมบอกไปนี่ นะฮะอันนี้จะเป็นเส้นสมบัติที่บอกว่า มีที่ดินเนี่ยที่ดินให้ดูตรงนี้นะที่ดินให้ดูเส้นพวกนี้ นะ ที่ดินที่เป็นสมบัติที่มีมูลค่าเป็นเงินเป็นทองเนี่ยให้ดูที่ตรงนี้นะฮะ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ก่อน